เออบ้าน
สอนได้เราจะไม่ว่าใหญ่งามจังเลย มันสวยจริงๆเลยนะ
อ้าวทุกคนตอนนี้เราก็ มาฮอดตลาดละแค่แล้วตอนนี้เนาะ ถ้าสถิตไปซื้อผัก ซื้อเครื่องปรุงอะไรทำไมนะเนาะ เราจะไปทางอ่อนยังบ่ฮู้ทางไปได้มื้อนี้นะ มีแต่ ให้ทีมงานส่ง location ให้ เราจะไปตาม location เลยเนาะ น้องปลาน้องมึงย้ายหนึ่ง เพิ่นน่ะเพิ่นจูบเอา จูบแต่เมื่อคืนพุ่นน่ะเมื่อคืนก็เบิดคืน ปลาโตซื้อน้องอีก ซื้อน้ำมัน ใส่รถไถอีกจูบนะ ใส่ปุ่มหางนาคทุกคนเลย โอ้เนาะ พอต้นช่วงบ่ายไปแล้วเพิ่นว่า ทีมเขาเอื้อย ดาเว้าพุ่นเลยช่วงบ่ายพุ่นเลยว่าจะได้ เอาได้ปลาน่ะ เพราะน้ำยังหลายอยู่ว่าซั่น กำลังไปแวะตลาดนาเคอยู่ เดี๋ยวจะเบิ่งกันตลาดน้อยนะตลาดนะ เด้ เป็นตลาดน้อยทุกคนเนาะ ตลาดบ้านนาแคเมืองไชยธานีแขวง นครหลวงเวียงจันทน์เมื่อกี้คิดจะว่าแขวงสะหวันนะเขตมาแล้ว น้ำมันก็เบิดแล้วเตือนเลยน้ำมันก็ได้ ไปเติมอยู่พุ่นละดอนนูนพุ่นแหละมื้อนี้ ทุกคนตัวนี้ก็ โอ้ยพอฮอดน้องเรียบร้อยเลยเมื่อยแท้ว่ะ โอ้
อ๋อตั้งใจใส่ไว้เลย
เมื่อย ปลาโตบ่ได้แห้งง่าย พี่เล็กแห้งกันเลย
ข่าวซั่วเลยนะ เอามาที่ไหน โอ้ยพวกมาด้วยนั่นแหละ
กดเอาโทรศัพท์เอาตายอยากไป อยู่ไหนแหละ เอาเบิ่งโทรศัพท์อยู่นี่ไปใส่วะ
ผมไม่พูดใจนั้นอย่างไรป้ากันแห้งแล้วชอบเปลี่ยนมาใส่เขาเบิด ไม่เดียว
ปลาคอ
สองหน่วยห้องท้องเออ
เบิ่งโทรศัพท์อยู่ใส่วะ
ยานเล็กหน่อย
เจ้านั่นเบิ่ง
ที่ปาก
เอามาขึ้นมาเลย
บรรยากาศฮะ ยัง
อ๋อนี่นี่ป่า
ปลาคอน้อย
อ๋อเห็นตัวหนึ่ง
โอ้โหใช่มาหง
นะ โอ้
ตอนนี้กำ
ถ่ายโทรแป๊บนึง
ลังเลือกปลาอยู่เนาะแม่ครัว
กูเห็นซ้ำมันนี่บ่าเลย
เนี่ยก็ล่มตายขนาดว่าแตกแล้ว
อันนี้เซียนว่าโตอย่างอยู่นี่นะปลาดุกมันก็ใหญ่สำแขนนี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปเด้อ ปิดหน้ามาปิดหน้ามาถ่ายรูปนี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
จ้ามันเหี่ยไหม
โอเค
เอาจะผิดจะขาดเด้อโตเลยไงอยู่ลุมมัน
น้องอยู่พุ่นน้องทุกคนอยู่ลุมพุ่น
นี่มีแห้ง โอ้
เย็นสบาย
เข้ากินน้ำแล้วไหม
เบียร์น้ำคลองกันนี่ เบียร์สวงเหือ คนเมครัวกันนะ
คลิปเนาะ บ่ตายแล้ว
รอดตายเอาชีวิตได้อยู่
แต่ไม่ได้กินเบียร์ย่างจนซ้ำมัน
อยู่พุ่นแม่กระเจ้าเกี่ยวเข่าแล้วนะรถเกี่ยวเข่าพุ่น
ทุกช่วงทุกช่วง
รถเกี่ยวเข่า
อึ้งให้ในปูแบบปูแบบอยู่
มันน่ะขาดมันขาดที่หมาพุ่นแล้วนะไม่ใครสนใจนะ
ทางนั้นกำลังกันจูป้าผม
ใส่ของกระถางมันหันตัว โบเอาตัวนี้มาเลยตัวกุ้งมีอยู่
น้ำแห้งจังหานะเฮานะ หายามนี้นะเมื่อยเด้อ
เจียวกินก็มะม่วงยังวะ บ่ได้ว่ากูใส่อันนี้ได้
ตัววน
เลอะนี่จะไปเห็นให้มันแห้งมันไว้ได้ไหมอะไรกุ้งเดี๋ยวนี้แล้วยังก็รีบนี่ตัว กูก็ว่ากูจะเอาปลาไว้
น้ำนี่ลึกขนาดนี้น้ำนี่
ก็กูมันใจเนาะ
ได้ประมาณ2 เมตร3 เมตรน้ำนี่ ปลาคอ
นี่กูมาเบิ่งแม่ปลาดุกมันกันเยอะนี่
นี่
นี่
ทั้งปลาดุกทั้งหอยครบสูตรเลยโอ้ปลาดุกนา
เหลืองเอิ่มเฮือม
คักคักคักเลย
คนจังหน่วยมันคือ คืนนี้ก็หน่วยเดียวจักตัวนึงเดียวมันวิทย์แล้วเดี๋ยววิทย์ตัวนึงนะมันซับนะ
มันมีโถสั้นคันว่ามันได้เสือซ่องเสือไปเสามันก็แห้งมันได้ แต่ละปีก็เจ้าก็ดูดว่ะ แต่ละปีเขาก็ดูดว่ะ อาจารย์เขาได้หลายเห็นบ่
เล่าเพราะเจ้าของน้องนะ ฮะ
บอกอีกคนหนึ่ง
ใช้เจ้าของน้องใช่
เสื้อกล้ามค่ะ
ใช้อันนั้นบ่
เสื้อกล้ามแดงค่ะ
เสือกล้ามแดงภายนอกไปเนาะ
คุณนี่ คุณนี่นี่
จำเย็บแดงสิ
ใช่
กามแดงยัง
โอ้อันนั้นพวก
เนี่ยไปยังไม่เคยจักคนจะกามแดง
เนี่ยไว้เจรัม ว่าหน้ามันลงไหมเหรอ
ฮะ
ยังปักมือเอา
ไปทางปลาดุกนะ โอ้ ทุกคนตอนนี้เฮากันขึ้นมาเรียบร้อยเนาะยังแต่เขาไอ้ตุ้ยเขาอันไอ้อำไพนี่ ไอ้ยอดเนี่ย ยังเอาแสงอันไฟโซลาร์เซลล์เอาปลาอยู่เนาะ โอ้ยลึกเลย <laughs> เจทิพย์ดังทา เอาเฮาไปล้างกระโตกระโตกบาดนี่บ่ไหว ขณะเจทิพย์ไปเจกลงโอ้ย ลงแนวใด เอาทุกคนตอนนี้เขาก็มาล้างกระโตกระโตได้เรียบร้อยเนาะผมหัวเลย โอ้ต้มลายเที่ยวว่าโหเห็นอีเลยเบิด ผู้สุเพิ่นอยู่ภูเขานะอยู่พุ่น อยู่พุ่นนะ แม่นแล้ว เมื่อยเมื่อยเมื่อย คือต้มลายแท้ว่าปลากระจักเบิดบ่ปลากระได ส่งเสื้อนะพ่อขี้ต้มลายแท้ว่า ล่างบ่เบิดส่งเสื้อ เต็มแต่ขี้ต้ม คิดไปอาบน้ำอยู่วัดอยู่เมื่อกี้นี่ ยันครูบาเพิ่นบ่ให้อาบ สุพนล่างกระโตอยู่ นี่ ปนาเจียที่เพิ่นจะลงโอ้ย ลำบากให้ลงไปกัน ไปทุกคนฮอดพุ่นจะได้เบิ่งตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ ฮอดเขาล่าง อ๋อตัวไอ้ตุ้ยคง เลือกกันเลย
เอ๊ะ เลือกตัวนี้กูเลย
ปลาน้อย
ไปนี่มึงนะ เบิ่งนี่ของเราตอกตอกติ เดี๋ยวกูเราตอกตอกนี่เอา
เลย
หอมบ่
บูฮูเลยนะ
อาบน้ำ
บูฮูรสชาติเลยนี่อาบเลย
ฮะ
อาบเลย
น้ำรถเฮามาตุกหนึ่งบ่กินบ่ได้กินอาบ ในใช้ในส่วนนั้นเด้อ ส่วนในต้อยเด้อจ้ะ บ่อายอด
อันฮะ
เอาขึ้นมาแล้วส่วนนะ
อันนั้นเลยอันนี้ยาวดูดอันเพิ่นน่ะ ไปอะ
ไปได้อยู่ว่ะตุ
อ๋อ
ใส่ค่ะ
เอ๊ะอันดูดน้ำตัว
เอาใส่รถไถแล้ว นะเอาขึ้นรถไถให้นะไปฮอดพุ่นแล้วเราแวะเอาลงก้นรถเฮาโอ้
บอกแล้วเอาไปแบบนี้ให้เราเฮา
นี่นะทางเบียมทางเบียร์นี่นะเนี่ยมันนักนี่นะ
บอกเราตอกเรานี่ไปนี่ขาแล้วได้อยู่เลย
มันปลาอยู่นี่เนาะเต็มอยู่นี่
ทางปลานี่นี่เอาไปเสือรถแอร์นี่
เอานี่น้ำไหลแต่พอนี่เด็ดตู้น้ำหนองเอาดิ กินมันเลยมันแห้งดิ
นี่เนี่ยเมื่อกี้ก็ได้อยู่ไปได้รถตอกคันนั้นน่ะ
ส่วนจะไปใช่
ดีกว่าเขาห้าม จิ้มได้มาตู้
มีคนนอง นะ มีประวัติด้วยเนี่ยมีเด็กน้อย จมน้ำตาย2 คนมาสันอายุประมาณ9 ปี 7 ปี 9 ปี 10 ปีนี่แหละ ตอนนั้นน้ำมันยังไม่เลิกสำนีเพิ่นว่า เด็กน้อยจมน้ำตาย มีประวัติ พ่อต้อง พิลึกพิลึกพิลึก กำลังค้นของค้นเครื่องค้นคอผม พิลึกเลย ผมเมียก็ยืนจึ้งอยู่ ยี่สิบ ปลานี่สงสัยอาบุเบิดอยู่ปลา ลายเนี่ยปลาโขใหญ่ก็ลายโตแต่ไปปลาโขใหญ่ สำเคนสำเคน ทุกคนเดี๋ยวอัน ฮอดนะเฮือนไอ้ต้อยได้สิถ่ายให้เบิ่งบานหนึง ปลาตะกบบ่นะ
นะเอากับตำหุ่งวะ
อันนี้ของเรามืดอันนี้
เอาลง เอาลงกับตำหุ่งตัวแรงนี่แหละ โอ้มาละก็มี
ของเรามืด
เอา
โอ้ยอย่างเฮียอีกแล้วได้เป็นน้องเป็นน้อง
ไปกับตำหุ่ง งานน้ำละ เงือดตายหาก็มาฮอด
ล้างโตซื่อๆล้างโตซื่อ
เป็นล้างโตมาแล้วดิ
โอ้ยมีคนไข้มาส่งแต่แซ่บฮะ ลูกกินเบิดวะ นี่ของแท้นี่ของเขา
อันเรือก็จะกินได้ ไปเก็บของออกมานับก่อนเอา ของกูมีแต่บ่วงใหญ่มั้ย
แม่ไปของแม่เลย
มึงก็เอาให้กูเบิดแล้วกันเลยบ่วงเหือกกูยังเป็นว่าวะ
เหลือสามเหลือ
อันนี้ก็จะเอาไปแล้ว
เมื่อแล้วค่ะ บ่วงอะไรคือบ่มีจัดการเลย
แยกหม้อแห่แต่กระโปกันบัดแล้วเฮ็ด
เออนางจกออกมาอีแม่บ่วง
แบ่งสมบัติ
อันนี้คือในหม้อฮะในหม้อยังไม่ทันเอาออก
แบ่งสมบัติกันแล้ว
มีเสาไฟนี่ของเขาติเอาขึ้น
มาที่บอก แล้วบ่วงคือบ่เห็นแต่บ่วง
บ่วงมันมีแต่สำนันอยู่หั่นใดอันนั้น
จองก็จองเขาก็เอามาหนึ่ง
จองมึงจองง่ายของกูไปเป็นว่า
ยกขึ้นมาดูเด้เด้เด้ไหนเด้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 โอ้ยเด้
นี่จอง
อันนี้ของมันแมันบ่
เพื่อนลุงหน่องไปแล้ว
ของตัว
เบี้ยอันนี้บ่นี่ของใครนี่
บ่ใหญ่เจ้านี่ของเฮา
ของใหญ่ของเฮา
ที่กับตอนของต้อยว่ะ
ของ ไม่ดาละอันน้อย
ที่เข้าไผ่
เออว่าอยู่มันบ่ลงกันนะ
เนี่ย
โอ้ปลาข้อตุกไงมีแต่ปลาข้อนี่ เต็มได้เลยปลาตัวนี้บ่มี เอาซื้อเอาเลยซื้อใช่ไหม โอ้ได้เป็น100 โลมั้ง
พูดเลย
ฮะ
ประมาณนี้นะ ย่อผู้เดียวบ่ขึ้นหน่อย อ๋อมีแต่ปลา
เฮ้ย เฮ้ย เอาคู่มาให้ดู คู่สุดปลานะ
ทุกคนนี่กำลังล้างปลาอยู่นี่
โอ้กินตัวรีบแน่มันบ่แซ่บ
ปลาคอบ่แม่นตายเลยปลาคอน่ะ นี่ตัวอยู่ลุ่มน่ะ มันบ่แซ่บแล้วตัวตายน่ะ
โอ้กินตัว
ตายบ่
พอมาเบิ่งงี้อู้มึงรู้สะอ่อนใช่ปะ
เลือก
เนี่ยทำใครคิดไว้
โอ้ตัวใหญ่ตายนะ
เลือกตัวตายไปปิ้งนะ
บ่บางโต
เอาตัวเปลี่ยนออกก็บอกว่า
เอาตัวเป็นเอาไปใส่คู่
เด้อ
ล้างก่อนปลาล้าง
จับเลยจับเลย
ล้างก่อนล้างก่อน
ตรงนี้อยู่โกนมัน
เอาใส่เลยไอ้ยอด
เยอะเบิ่งนี้
ปลาหาเลยน้ำนะ
เอ้
ฮะ
ย
ปลาเลยปลาเลยเอาน้ำปลาใส่เลย
เอ้ ยเอาขึ้นเดี๋ยวดูมันซ่อนในก้นมัน
ปลาเมื่อคนเกมน่ะบ่ได้
อ๋อ
อ้าขนาดเขาเอาก้นนะนี่ ก็ได้จ้ะ
ตายเนาะ
นี่เจ๊
ตัวละโลตัวละโลนะ
จับเด้อจับเอาข้อมา
เอาคู่ตัวลากคู่กันบ่
เออ
คู่กันบ่
ตายไป
ตัวตายนี่เรียกใส่กระถางตัวตายนะ
ที่ตายบ่ตายเนี่ย
ปิ้งกิโลตัวตายนะ
ตัวตายที่ทางนี้หรือว่าบุกทาง
เออ
ที่ล้างทางอยู่
เบิ่งดูตึงเจ้า
เนี่ยกันปลาดุกเสื้อนี่ เข้าเสื้อนะ ตายที่สามนี่ก็ได้
คุณพี่ไทยมาพี่เดี๋ยวดู เออ แซ่บแซ่บ
ตายไปครับ
ตัวตายเรียกตัวนั้น
สมกับเมื่อยอยู่เนาะ
ตายป่ะตัวนี้
บ่ตาย
เพราะตัวนี้ยัง
สมกับเมื่อยอยู่เนาะหลายอยู่เนาะ
นี่ตัวนี้ตายนี่
โอ้น้องนี่มันก็มีโคตรหลายเลยได้แซ่บของเจ้าเอ้ย
เขาได้ปีนั้นตีเสื้อสำนี
สี่เรื่องเนี่ย
เอ้า
โอ้เด็ดเด็ดโดน
ความสิม่วนเนาะ สู้หน้านี้ปีกายปีก่อนว่าซั่นได้สีเทือสำนี้ มันเหม็น
เลือกปลาก็เด้อบ้านนี้
สอนได้เราจะเป็นว่าใหญ่งามแท้ว่า มันสวยจริงๆเลยนะ
มา กินเดียวโอ้
เอา
แม่แม่นี่ละ
ตัวตาย
หนึ่ง สองสาม
เนี่ยปลาดุกคอเนาะ
ต้องไล่เขาได้เขาบ่ได้เอาเลย
ดูแล้วข้อแยกกันนะ
เก่งไปแยก
โอ้บอล
เนี่ยปลาตายไว้
เอาสิไปเขาเอา
ตายครับตาย
โอ้ปลาสิกินเอานะ เอาเงินมาด่าแล้วก็อีกนิดนึงแล้วก็แล้ว โอ้ยสู่กินปลานะ
ตายอยู่ ปลาเก่งเลย
เก่งไว้ข้างหลังนี่
เก่งเหรอ
โอ้ถึงมันนี่พอดีข้างเนาะ
รู้ตายแล้วลุกเนี่ย
ตายแล้ว
มันขึ้นมังกรเลยมันเต็งกันเลย
เต็งงั้นมันหลายเนาะ
ตัวตาย
มันตายกัน
ตัวนี้ตัวตาย
ข้อปลาข้อตาย
พูดละ
ให้เขาปุ่นกินได้เนาะ
ใช่พูดกันนะ
ปลาดุกตายไว้
ตีนไก่ ตีนไก่ไก่มันง่ายหลาย ตำปลาแล้วก็ตีนไก่มาใส่
จับไปได้เดี๋ยวเอากระพุ่งมาด้วยไหมจะดิ
ปลาดุกเป็นด้วย
ดูเป็นเอาแค่นี้
โอ้ตายไปโดนหลุมแล้ว
โอ้แม่ตัวนี้ครับ
โอ้ เด้ง ด้วย
ล้มเด้อล้มเด้อ ปลาเข่งนี่นานตายก็มูนะปลาเข่ง
ตัวตายแล้ว
ล่มได้ลูกไป โอ้โอ้โอ้ ล่มได้ นายไปเลยได้นะ
ทิ้งตายเอา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาปิ้งอ่ะปรุงเลย
เออตายก็ปิ้งเลย
ปิ้ง ให้มันเกี่ยวปิ้ง
ปิ้งนะตัวตาย
มีคือตายหลายละ
ปลา
ปลา
ไปใช้มานี่มันเปื้อน
ปลาเข่ง
ปลาเข่งไว้เนี่ย ปลาเข่งเป็นนะ เป็นกล้าจับได้เป็นอะไร
ปับมือ
อันโยนอยู่เปล่าเนี่ยเอาทอดเอาเนี่ย
เป่าเลยคือเป่า
ตัวนี้มันบ่ตายจริง
เป่า
ล่มได้ล่มได้ ล่มพระราชล่มได้ไปยังมาพี่ยังไงแม่กับมาพี่มาถ่ายพี่ไหม ล่ม
เป่าข้างล่างนะเป่าปลานะโอ้เป่านั่นเหรอ
ใส่
เป่าให้มันเรื่อง
ใส่ตัวไปปิ้งน่ะ
นี่เลยลุกไปไหม
ใส่ทางตัวนั้นน่ะ นี่เหรอ
เดี๋ยว
ปลาเข่งไปเข้าบอกปลาเข่งตายมาเข้าไปปิ้งแค่
ชอบแล้ว
ว่าเลือกปลาเข่งเลย
ตายวะ
เออปลาเข่งไปปิ้งเลย
ในปลานี่เนี่ยเค็มจริง
เออตัวปลาเลื่อมๆนะ
เออ
ปลาเข่งปลานั้นเอาใส่ตั้งหัก
เออไปแล้วจะเอาอีกก็ได้
เอาปลาเข่งนะไปปิ้ง
เอาตัวตายบ่ บัวตาย
ไปปิ้งก่อนปลาตาย
ขังวันนี้ปลาเค็มบัวตายนี่ยังกินตัวตายเหมือนกัน
นี่ตัวตายอ้วน
เดี๋ยว
เอาเอาหัวสัก
ไปปิ้งก่อนแล้วจึงมาเตาพอแล้ว
เดี๋ยวกูเช็ดน้ำให้
คิดดู
เออ
ปลาตายวะนี่
เออตัวตายไว้สามคืน เออเดี๋ยวจริง เอาไว้นี่ปลาดุกกับปลาเทียมนี่เสียบ
ทิ้งนี่ปลาเชื่อมนี่ไปเอาไป
สิ่งอยู่นี่เด้อลงเด้อ
นี่ปลาดุกเอาได้ตัวนี้ มันตายนี่
มันตาย
ตาย
พอปลาดุก โอ้มันเต็งกันเนาะ
จริงกันมันหลาย
ดึงให้มันหายใจดิ
ตัวตายก็เสร็จแล้ว
ตัวตายเอาไว้ โอ้ยันตัวนี้ก็ยังเคย พอแล้ว นี่พอดิบอลตาย
พ่อเบย
เอาให้มันออกใจนี่ก่อนให้มันออก
พ่อไว้เว้ย
พอแล้ว
ตายปะ
ตาย